ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มีหลายคนส่ง ความห่วงใยมาให้ผมนะครับ มากมายนะครับ บอกให้ผมเลิกขี่มอเตอร์ไซค์ นะฮะเพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับน้องบอลนะฮะขี่ฮาร์เลย์แล้วก็เพิ่งเสียชีวิต นะฮะภรรยารอดนะฮะก็โชคดี นะครับแล้วก็มี ก่อนหน้าก็มีหลายๆคนนะฮะพี่น้อง เอ่อขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะ ความห่วงใยขอบคุณนะทุกความห่วงใยนะผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องบอลและครอบครัวทุกคน นะครับแล้วก็พี่น้องนักขี่ทุกคน นะความชอบเป็นเรื่องที่ เรายอมทุกอย่างนะ เพราะเราชอบ การขี่มอเตอร์ไซค์นี่เป็นชีวิตจิตใจเป็นของชอบของของพวกเรา นะอุบัติเหตุเกิดขึ้นผมก็เชื่อว่า ความเสียใจเกิดขึ้นแน่แต่ว่า ทุกคนนะ ที่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วเกิดอุบัติเหตุ แล้วเสียชีวิตผมว่า ก็ยังมีความสุขนะ ที่เขาได้ ได้ขี่ได้ทำในสิ่งที่เขาชอบแล้วตาย ผมห่วงเด็กๆนะห่วงลูกหลานเด็กๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ทุกคน ที่ ยังมีภาระมีความรับผิดชอบ นะมีพ่อมีแม่มีลูกมีเมีย นะ อันนี้ผมห่วงมากกว่า นะครับต้องระมัดระวังกันนะครับแต่ว่าการระมัดระวังมันยาก ต่อให้เก่งขนาดไหนนะ ทุกคนที่ที่เสียชีวิตเขาเก่งนะแต่ว่ามันพลาดได้เหมือนผมผมก็พลาดได้ พลาดมาสองครั้งเกือบตายรอดมานะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องมีประสบการณ์แบบนี้ นะครับผมนั้นแก่แล้วไม่เป็นไรนะครับผมแก่แล้วนะผมไม่มีภาระอะไรเลยผมก็ขี่ของผมไปอย่าห่วงผม ผมยินดีตายกับมอเตอร์ไซค์ นะถ้าไม่ตายเดี๋ยวผมก็ไม่มีแรงขี่แล้ว ปล่อยผมไม่ขี่สบายๆไม่ต้องห่วงผม นะผมห่วงลูกหลานนักขี่ทุกคน นะครับที่ยังเป็นเด็กอยู่ยังต้องหาเงินยังต้อง ดูแลครอบครัวผมนั้น หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะขอความสุขของผมแค่วาดรูปเล่นแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ช่างมันมันจะตายก็ช่างมันนะ ขอบคุณที่ความเป็นห่วงนะขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆแต่ก็ฝาก นะถึงพี่น้อง ลูกหลานนะที่ขี่มอเตอร์ไซค์กันทุกคนนะก็ช่วยกันระมัดระวัง นะครับ นะครับ สูญเสียกันมาเยอะช่วงนี้นะครับพี่น้องนะครับระมัดระวังกันด้วยนะผมเองก็ต้องระมัดระวัง นะครับขอบคุณครับ